อ้าว เราจะเดินไปไหว้พระกันนะคะเด็กๆเอาเดินมาค่ะ เราจะไหว้พระกันนะคะ เนี่ยเดินไปไหว้พระค่ะ เด็กๆเห็นพระไหมคะ เห็นค่ะ คุณครูพัดศรีจะพาเดินไปไหว้พระนะคะ อ่าเดินมาค่ะ อ้าว เดินมาถึงแล้วใช่ไหมคะเอา เอาเข้าแถวลูกเข้าแถวขยับมา เข้าแถวเข้าแถวแบบนี้เลยเหรอคะเอาไหว้พระสิ ไหว้หนึ่งไหว้สอง ไหว้สามเอาอธิษฐานลูกพนมมือไว้ก่อนอธิษฐานขอให้หนูเป็นยังไงคะ สุขภาพดี เรียนหนังสือเก่งๆเป็นเด็กดีของพ่อแม่ อ่า แล้วก็อยู่รอดปลอดภัย จากโรคโควิด สิบเก้า อ้าวก็อะไรต่อค่ะอ่ะเดินตามคุณครูมาค่ะ เดินมา ค่อยๆเดินค่ะ ค่อยๆเดินค่ะเราจะพาไปไหว้พระทางโน้น อ่ะเดินไปทางโน้นเลยค่ะเดินไปโน้นเลย เดินเป็นแถวนะคะ อ่ะค่อยๆเดินค่ะเด็กๆอ้าว ปูนปูนรถไฟ ปูนปูนรถไฟฉึกฉักฉึกฉัก รถไฟเดินฉึกฉัก น้องมีนค่ะน้องมีนค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่ะ ค่อยๆเดิน เหนื่อยไหม อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณครูจะพาอ่ะเดินมาค่ะเดินมา อ้าว หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนรอเพื่อนก่อนค่ะ อ่ะเดินมาค่ะเดินมา มานี่ค่ะมานี่มานี่ มานี่ค่ะมาหาคุณครูแล้ว อ้าว นักเรียนหยุด ตรงนี้นะคะคือสำนัก สำนักงานสมาคมพสน ตรงนี้นะคะถ้าผู้ปกครองคนไหนถามเราจะรู้ไหมคะว่าอยู่ตรงไหน สำนักงานอะไรคะ สำนักงานอะไรคะ สมาคมพูดสิพสนพสน อยู่ในบริเวณโรงเรียนสุนทรวิจิตรถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนถามพศนอยู่ไหนเราตอบได้ไหมคะ ตอบได้อยู่ด้านหน้าโรงเรียนใช่ไหมคะ เก่งมากปรบมือให้เต้งหน่อยค่ะ ต่อไปคุณครูพัฒคุณครูพัฒจะพาเด็กๆมาไหว้พระนะคะดูพระธาตุนะคะพระธาตุพระธาตุประจำวันเกิดอ่ะเกาะไหลค่ะเดินตามครูมาค่ะเกาะไหลรถไฟนะคะ เรามาไหว้พระต้องไม่พูดนะคะ ห้ามมีเสียงนะคะ เดินมาค่ะ เงียบนะคะเงียบนะคะ งั้นไม่ได้บุญนะคะเด็กๆเดินตามครูพัดมาค่ะ ไม่ต้องเดินขึ้นข้างบนสิคะ ค่อยๆ อ่ะเด็กๆหยุดค่ะ ฟังคุณครูพูดนะคะ ตรงนี้จะเป็นพระธาตุ ประจำวันเกิดและพระธาตุที่มีในจังหวัดนครพนมนะคะมีพระธาตุหลายพระธาตุเลยที่อยู่ในวัดต่างๆที่จังหวัดนครพนมเด็กๆจะมารู้จักทีละวัดนะคะอ่ะเด็กๆเดินเข้ามาค่ะเดินเข้ามาช้าๆค่ะ คุณครูจะมาแนะนำพระธาตุนะคะ เด็กๆต้องไม่มือหลุดจากไหล่นะคะรถไฟเราต้องไม่ขาดนะคะเด็กๆอ่ะเดินตามครูพัดมาค่ะ ไม่พูดค่ะถ้าเด็กๆพูดเด็กๆจะไม่ได้บุญนะคะ เดินมาค่ะ อ้าวเดินมา ตรงนี้อ่ะขยับมาค่ะ อ่ะขยับมา แถวหยุด เอาเอาปล่อยมือทีนี้ปล่อยมือกอดอก หันหน้ามาหันหน้ามาหาครูอ่ะยืนตรง ยืนหันหน้ามาทางนี้ลูกหันตัวมาทางนี้นะคะเด็กๆยืนหันมา ตอนนี้คุณครูจะมาพามาเรียนรู้เกี่ยวกับพระธาตุประจำจังหวัดนครพนมเด็กๆพร้อมที่จะเรียนแล้วใช่ไหมคะ อ่าเริ่มที่พระธาตุหลังแรกเลยนะคะอ้าว อันนี้ เด็กๆดูนะคะ พระธาตุนคร พระธาตุนคร อ่าพระธาตุนครนี่เป็นพระธาตุประจำวัน ประจำวันเสาร์นะคะ อันนี้ พระธาตุ โอ้เอาเอาเอาอย่างนี้เลยกว่านะคะ เราเรา อันนี้พระธาตุท่าอุเทน เป็นพระธาตุประจำวันศุกร์ค่ะ อ้าวสาธุสลูกไหว้สลูกไหว้สาธุ ขอให้หนูเรียนเก่งๆอ้าวสุขภาพแข็งแรงต่อไปค่ะ พระใช่ค่ะพระธาตุท่าอุเทนนี้นะคะอยู่ในอำเภอท่าอุเทนนะคะจังหวัดนครพนม พระธาตุต่อไปค่ะ พระธาตุประสิทธิ์ เป็นพระธาตุประจำวันพฤหัสบดีค่ะ พระธาตุประสิทธิ์นี้อยู่ในอำเภอ นาว่านะคะ ต่อไปค่ะพระธาตุต่อไป อ่ะเด็กๆเดินมาค่ะ เดินมาเดินมา พระธาตุมรุกขานคร เอาไหว้ลูกไหว้ เป็นพระธาตุประจำ คนที่เกิดวันพุธนะคะไหนเด็กๆเกิดวันไหนคะ ไหนใครเกิดวันพุธ โอ้ยไม่รู้จักเลย ต่อไปเด็กๆมาดูค่ะดู อันนี้พระธาตุมหาชัย ดูค่ะเด็กๆดูพระธาตุมหาชัยสาธุซา เป็นพระธาตุประจำวันเกิดคนที่เกิดวัน วันพุธกลางวันอันนี้อันนี้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆขยับมาค่ะ อันนี้พระธาตุศรีคุณพูดสิลูก เป็นพระธาตุ ประจำวันเกิด คนที่เกิดวันอังคาร อ่ะเดินมาค่ะ เอาดูค่ะเด็กๆพระธาตุเรนู เป็นพระธาตุ ประจำวันเกิด คนที่เกิดวันจันทร์ คุณครูพัดศรีก็เกิดวันจันทร์นะคะ คุณครูเกิดวันนี้แหละค่ะ อ่าพระธาตุเรนูต่อไปพระธาตุมาดูพระธาตุตัวนี้ค่ะดูเด็กๆค่ะ พระธาตุพนม สาธุสลูก เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิด ผู้ที่เกิดวันวันวันอาทิตย์ค่ะ อ้าวสาธุสลูกสาธุ โอ้ดูเป็นพระธาตุนะคะพระธาตุเยอะเลยอ้าวเด็กๆเดินมาดูข้างหลังลูกมาเดินมา อ่าดูพระธาตุค่ะ
ครูครับก็ไม่มันมีอะไร
ไม่มีอะไรลูกมีแต่ อ่าเด็กๆเดินตามครูมา
ไม่มีใครเลยเหรอ
ไม่มีใครลูกไม่มีใครมีแต่พระธาตุค่ะ
ไม่แต่เงินอะไรนี่แหละมันจับ มันจับมันจับมันจับไม่เป็นดาวเลย
อ่ะเด็กๆมานั่งพักตรงนี้ก่อนค่ะเด็กๆมานั่งพักลูกนั่งลงนั่งลงมาเด็กมานั่งพักก่อนปล่อยมือเลยลูก ปล่อยมือมานั่งพักผ่อนก่อนเร็ว เด็กๆมานั่งพักผ่อนก่อน เอานั่งนั่งนั่งเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยเราไม่เหนื่อยปรบมือเมื่อยเราไม่เมื่อยเห็นไหมหันดูหน้าประตูโรงเรียน เห็นไหมคะหน้าประตูโรงเรียนมีรถผ่านเยอะเลยเราจะออกไปได้ไหมคะ เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ รถจะชนถ้าเราจะข้ามถนนเราต้องข้ามกับใครคะ ให้ผู้ใหญ่จูงมือข้ามใช่ไหมคะ คุณครูจะเล่าให้เด็กๆฟังสมัยหลายปีมาแล้วมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งอยู่ชั้นป หนึ่ง ฟังนะคะเขาก็เข้าแถวตรงนี้แหละ ฟัง
ฉันเด่นมาก
ฟังค่ะฟัง
โคตรเด่น
ฟังไหม เราเข้าแถวตรงหน้าเสาธงนี่แหละมีเด็กน้อยคนหนึ่งอยู่ชั้นป หนึ่งนะคะทีนี้เขาสลัดมือ คุณครูเลยแล้วก็วิ่งข้ามถนนโดยไม่ดูรถเลยวิ่งไปหาแม่อยู่ฟากฟากถนนใช่ไหมคะปรากฏว่าเป็นไงคะ รถชนเสียชีวิตเลย เพราะเขาประมาทใช่ไหมคะ ประมาทยังไงคะ เวลาข้ามถนนต้องให้เป็นยังไง ต้องต้องข้ามกับต้องข้ามกับผู้ปกครองใช่ไหมคะให้ผู้ปกครองพาข้ามจะข้ามเองจะเป็นยังไงคะ รถชนเสียชีวิตถ้าเสียชีวิตแล้วพ่อแม่เสียใจไหมคะ เสียใจร้องไห้ <laughs> เด็กๆต้อง ไม่ข้ามถนนเองนะคะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองใช่ไหมคะ อ่ะ ก่อไหล่ค่ะยืนขึ้น อ่ะภูมิใจอยู่ข้างหน้าเลยหันหน้าไปทางโน้นภูมิใจเพื่อนก็เกาะเอวเลยลูกเกาะเอวแล้วเกาะไหล่ดีเกาะไหล่เนาะ เอาเกาะไหล่ค่ะ อ้าว เกาะไหล่อย่าจับแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดิน เอาภูมิใจตัวสูงภูมิภูมิใจคุณครูขอโทษนะภูมิใจภูมิใจไปอยู่ข้างหลังนะลูกเนาะตัวหนูตัวสูง <laughs> ครูก็เลยต้องให้อยู่ข้างหลังไม่โกรธคุณครูนะคะ อ่ะเราจะเดินต่อกันนะคะ อ้าวอ้าวอ้าวสาธุอีกครั้งหนึ่งลูกสาธุพระธาตุขอให้หนูอยู่ดีมีแหงเนาะเรียนหนังสือเก่งๆเนาะลูกเนาะ อ่ะอ่ะเดิน
มันเจ็บ
เกาะไหล่
อะไร เฮ้ย
สุพรรณษาไปอยู่ข้างหลังสุดเลยสุพรรณษาไปเร็ว สุพรรณษาเนี่ยมือหลุดจากไหล่เพื่อนไม่จับไม่จับไม่จับรถคุณครูไม่จับ อืมไม่จับนะคะ ไม่ค่ะรถใครก็ห้ามจับ อ่ะเดินมา เดินไปเลยค่ะเดินไปข้างหน้าโน่นเดินไปข้างหน้าเดินไปโรงครัวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนรอเพื่อนก่อนค่ะ ขยับไปขยับไปอายะ อายะ เอาเดินไปสิคะ อย่าวิ่งอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน มันมีคนที่พาเพื่อนเดินแล้วไปทั่วถีบทั่วแดน คนไหนอยู่หน้าแล้วโอเค น้ำขิงไปอยู่หน้าค่ะน้ำขิง ใครเนาะเดินไปข้างหน้าน่ะเห็นไหมสวัสดีคุณพี่แล้วสวัสดีครับ คุณพี่ทำงานอยู่พสน อ่ะก่อนไรค่ะ ก่อนไรยะเดินต่อนะคะเราจะไปหาแม่ครัวกัน
ไม่ห่วง
คุณครูจะแนะนำนะคะ
แนะนำ
แนะนำแม่ครัวไงคะ โรงอาหารอยู่ตรงไหน เดินช้าๆค่ะอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ อ่าน่ารัก วันนี้มีความสุขไหมคะ ได้มาเที่ยวใช่ไหมคะ ปกติอยู่แต่ในห้องเรียนใช่ไหมคะ อ้าวเข้าแถวก็ไม่ได้เข้าเพราะว่ามันโควิด เราก็เลยเข้าแถวอยู่ในห้องเรียนอ่ะเดินมาค่ะเด็กๆเป็นอะไรคะคนสวยฮะ เป็นอะไร ค่อยๆเดิน เราจะไปไหนกันคะ ไปโรงครัวกันไปหาแม่ครัวกันค่ะ ตรงนี้ค่ะนี่ไงคะคุณครูเด็กๆไม่รู้จักโรงครัวคุณครูก็เลยต้องพาเด็กๆมา มาทำความรู้จักสถานที่ในบริเวณโรงเรียนของเราใช่ไหมคะเราไปเที่ยวเราไปเที่ยวไหนมาคะเมื่อกี้เมื่อตะกี้ ไปเที่ยวพระธาตุใช่ไหมคะ พระธาตุประจำวันเกิดใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับเอาเดินมาค่ะ อ้าวถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง เดินมาค่ะ ตอนนี้จะพาเด็กๆไปที่ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆเด็กๆจอดค่ะจอดจอด อันนี้ตึกนี้นะคะ ดูตึกนี้ค่ะ ตึกนี้สีอะไรคะ
สีเหลือง
เป็นตึกของพี่ป หก เข้าใจไหมคะ อ่าตึกของพี่ป หก ส่วนชั้นล่างเป็นอะไรคะ เป็นห้องสมุดเข้าใจไหมคะ คนไหนอยากมาห้องสมุดก็มาที่นี่นะคะมีหนังสือให้อ่านมากมายเลย อ่ะเด็กๆเดินค่ะเดิน เดินค่ะ อ่ะเห็นแม่ครัวหรือยัง เห็นแล้วครับยังยังยัง อ่ะเด็กๆดูค่ะดอกอะไรเนาะนี่ ดอกอะไรสีเหลืองอ่ะ สวยไหมคะ ดอกอะไร เดี๋ยวถามแม่ครัวก่อนคุณยายดอกอะไร คุณยายคะดอกอะไร ดอกอะไรเด็กๆคุณยายก็บอกว่าไม่รู้ คุณครูพัดว่าดอกบานบุรีนะคะนี่ ดอกอะไร อ่าเด็กๆเดินมาค่ะ อ้าวเดินมาเดินมา เดินมาครูจะไม่แนะนำผักลูกนี่นี่นี่ มามามาเราจะมาเรียนรู้มา เอาเดินมาค่ะ ดอกอะไรไม่ทราบคุณยายก็ไม่ทราบ
ยายไม่ทราบค่ะ
จอด อันนี้คือดูเด็กๆดูคือต้นผงชูรส ดูสิคะ มันเป็นยานะคะเราเอามาลวกได้มาผัดเหมือนคะน้านะคะ ต้นผงชูรสมีหลายชื่อนะคุณยายชื่ออะไรอีกมีชื่ออะไรคะคุณยาย ครับ มีหลายชื่อนะ อ่าอย่าหยิกเพื่อนต้นผงชูรสแล้วก็ต้น ต้นมีหลายชื่อเลยค่ะอ่ะโอเคโอเคเด็กๆค่ะค่ะอ่ะเดินผ่านมา
อันนี้ตัวตัวตัวแม่ อันนี้ตัวผู้
อ่ะอ่ะเด็กๆดูค่ะดูดูดูต้นต่อไปค่ะเด็กๆดู ต้นอะไรคะ ต้นใบเตย หอมนะ อ่ะอ่ะดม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 เอาจมูกออกมา
โดนได้ลูก
ดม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  ดมค่ะดมเอาเอาปิดแมสค่ะนี่ต้นใบเตยกลิ่นจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะดมค่ะดมหอมไหมคะใบเตยอ่ะดูค่ะดูดูเอาแมสออกแมสออก ใบเตยหอมไหมคะ หอมไหมคะ นิยมเอาใบเตยมาทำ มาทำขนมนะคะ หอมไหมคะ เอามาต้มใส่กะทิแล้วก็ทำของหวานบางทีเขาเอามาดับกลิ่นในรถยนต์ก็ได้นะคะใบเตย อ่ะเด็กๆดูหอมจังเลย หืมหอม อ่ะอ่ะอ่ะดูเห็นไหมคุณยายปลูกไว้ละเยอะเลยอันนี้ต้นอ่ะเด็กๆขยับเข้ามาหน่อย ต้นอะไรคะ
ใบเตยใบเตย
อ่าโอเคเก่งมาก อันนี้ต้นอะไรคะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ผับพายา
ผักพายะ
เวลาสุกเนื้อมันจะเป็นสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลืองหรือว่าสีแดงแล้วแต่พันธุ์ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นลูกดิบๆอย่างนี้เอาไปทำอะไรทานอร่อยอร่อย
ตำส้มตำ
ทำส้มตำพับปยาป๊อกป๊อก เด็กๆอยากทานส้มตำไหมคะ บอกคุณยายคุณยายคะอยากกินส้มตำผัดหมี่ อ่าคุณยายขอบคุณคุณยายแล้วคุณยายแม่ครัวขอบคุณค่ะ อยากกินส้มตำอย่าเพิ่งไป ต่อไปนะคะนี่คือต้นมะละกอต่อไปค่ะ เด็กๆเห็นต้นอะไรนี้ไหมคะนี่เห็นไหม เห็นไหมคะ
พี่ดอกดอกดอกอะไร
ดอกสีอะไรคะ
สีม่วง
ไม่ใช่ม่วงค่ะ
สีเขียว
ไม่ใช่เขียวค่ะ
แดงสีม่วง
no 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 ไม่ใช่แดง
เห็ดเห็นเห็ด
ดอกอะไรนะแม่ครัวลืม เอามาดูเนี่ยดอกสีนี่เนี่ยลืมเนี่ยคุณ ดอกอัญชันใช่แล้วนักเรียนดอกอัญชัน ดอกอัญชันอันนี้อันนี้แม่ครัวชื่อยายอะไรคะ ยายติ้งสวัสดีค่ะก่อนเด็กๆอ่ะเด็กๆมาดูต้นตะไคร้ค่ะ
มีเห็ดด้วยเห็ดไม่น้อย
อ่ะเข้ามานิดนึงเข้ามานิดนึง
ไปเลย
เข้ามาค่ะเข้ามาเข้ามามาดูต้นตะไคร้ เข้ามา เข้ามาเข้ามาเด็กๆเข้ามา โอ้เรามาล่อโรงเรียนสนุกจังเลยวันนี้น่ะ
หายใจไม่ออก
เอาออกเอาออกเอาแมสออกเอาแมสออกถ้าหายใจไม่ออกไม่ต้องใส่แล้วอึดอัด อันนี้ต้นอะไรคะ เด็กๆดู ต้นตะไคร้
ต้นตะไคร้
แต่เด็กๆไม่ควรมาใกล้นะคะมันจะบาดตัวนะคะต้นตะไคร้ใช่ไหมคะเอาไปใส่อะไรต้นตะไคร้
ลูกชิ้นยา
ใส่อะไรคะ
มันบาท
เอาไปใส่ต้มยำดับคาวใช่ไหมคะใส่แกงอ่ะ อ่ะดูดูต้นต่อไปเด็กๆอันนี้ต้นอะไรคะ
พริกต้นพริก
อ่ะดูดูนี่
พริกพริก
กินเล่นได้ไหมคะพริก
ไม่เผ็ด
จริงเหรอ กินเล่นนะกินเล่นนะคุณครูจะแจกนี่
ไม่เอา
กินไหมคะ
มีสีแดงด้วย
กินไหมกินพริกไหม
กิ
พริกเป็น
นเองดิ
พริกเป็นผักหรือผลไม้อ่ะตายแล้วยอกย้อนครูกินเองสิพริกไม่ได้อย่ายอกย้อนกับครูอย่างนี้ไม่ได้ไม่น่ารักพริกเป็นผลไม้หรือเป็นผักคะ
เป็นผัก
เป็นอะไรคะ
ผักผัก
เป็นผักใช่แล้วค่ะพริกภาษาอังกฤษว่า chili
ซีรี
chili
เล็กว่าสีแดงอ่ะ
ใช่แล้ว เด็กๆกินพริกได้ไหมคะ กินได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้โตค่อยกินใช่ไหมคะเวลาแม่ครัวทำกับข้าวแม่ครัวใส่พริกให้เด็กๆไหม
ไม่
ไม่ใส่แต่เมื่อวานนี้ครูใส่มีข้าวต้มแล้วครูใส่พริกครูมาให้เด็กๆกินทำไมกินได้ล่ะ ฮะทำไมใครกินได้เมื่อวานนี่ฮะใครกินข้าวต้มของคุณครู <laughs> น้องมินใช่ไหมคะ
อาร์ตี้ก็กิน
เอออาร์ตี้ก็กินกินเผ็ดได้นิดหน่อยใช่ไหมคะ
ได้นิดหน่อย
แต่ถ้ากินเยอะเป็นไงคะ
เผ็ด
เผ็ดใช่แล้วค่ะอ้าวต่อไปเด็กๆดูค่ะต้นอะไรคะ ต้นอะไร นี่ไงมีลูกด้วยค่ะต้นอะไรคะ
ต้นมะ
มะเขือเปราะอย่าเด็ดนะคะ มะเขือเปราะ
ทำไมมันอันนี้อันนี้สีหอม
อ่ะดูดูต้นอะไรคะนี่เด็กๆอ่ะทายทายต้นอะไรต้นอะไร ต้นอะไรคะ
ดุยต้นกระบองเพชร
นี่ไงมาสนใจต้นนี้ก่อนต้นข่า เด็กๆดูต้นอ่ะต้นอะไรนี่ต้นอะไร
ต้นกระบองเพชร
อ่าไหนไหนกระบองเพชรบ้านใครปลูก
หนู หนูเคยปลูก
ฮะ บ้านหนูมีต้นอะไรคะ
ต้นกระบองเพชร
มีต้นกระบองเพชรด้วยเหรอคะ
มีแก้วหนูชื่อตัวเล็กๆมาต้นกระบองเพชรตัวเล็กแบบนี้มา
ว่าไงนะว่าไงนะ
หนูชื่อต้นกระบองหนูชื่อต้นกระบองเพชรอันเล็กกระจิ๋ว
อ๋อเหรอคะ
หนูมีหลายอันที่หนูสั่งมา กระบองเพชรก็มาด้วยก็มาแล้วกลมดูนี่แหละโอ้เจ็บ
อ่ะเด็กๆถอยค่ะเด็กๆถอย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  ถอยถอยเอาปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อน อ้าวเราออกจากสวนกันก่อนนะคะออกจากสวนครัวกันก่อนค่ะ โอ้ยวันนี้ได้ความรู้เยอะไหมคะเด็กๆได้ความรู้เยอะไหมคะ เอาก่อนอะไรก่อนอะไร เรายังไม่ถึงครัวเลยเดี๋ยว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 เด็กๆตรงนี้ดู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 นี่ อันนี้อะไรดมดมก่อน ต้นอะไรต้นอะไรห้ามเด็ดห้ามเด็ดครูจะเด็ดให้เด็ดดอกเดียว เอาเอาไปแบ่งกันดมถือเอา อ่ะทายสิต้นอะไรอ่ะเอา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 นักเรียนดูดูดู ดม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  ดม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 
ขอ
เอานี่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 
อันนี้มันต้นอะไรวะ
ดูดูผักอะไรมามาเอาไปดม
เดี๋ยวหัก
เอาแบ่งเพื่อนดมด้วยลูกแบ่งเพื่อนดม ต้นอะไร
หอมด้วยดมด้วย
ต้นอะไร
ลูกโห
ต้นอะไรคะต้นอะไร
เคยดมแล้วหอมหอมชื่นใจมาก
เอ้า ต้นอะไรบอกบอกเดี๋ยวเดี๋ยวพาจะไปเอาดือถือไปถามแม่ครัว
อาที่เคยดู
จะ เอาถือถือเอาถือเอาคนละอันแล้ว
อาที่เคยเห็นแล้ว
นักเรียนไม่รู้จักหรอคะเอาเอาเอาคุณอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อาที่เคยเห็นแต่อาที่ไม่รู้
จะพาไปหาแม่ครัวเอาเอาถือถือถือ อ่ะมานี่มานี่อย่าเพิ่งเข้าไปไม่ไปนะ มามามาเดินมานี่ อย่าทิ้งนะอย่าทิ้งนะคะ มาแม่ อ่านักเรียนคะอันนี้คืออะไรคะมาเลยค่ะแม่ครัวอันนี้คือโรงครัวใช่ไหมคะ สวัสดีแม่ครัวเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ครัวแล้ว อาร์ตี้เดินเข้าไปหายายไปถามว่าต้นอันนี้ต้นอะไรไปอาร์ตี้เดินเข้าไปเลยเดินไปหายายติ้งถามซิใบอะไรในมือหนูไม่ต้องถอดรองเท้าเดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปอ้าวยายติ้งตอบซิเดือผักอะไร
ใบกะเพราค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามยายติ้งดีๆ
คือใบกะเพราค่ะ
อ่ะ
เอาไว้ผัดใส่หมู
ยาย ยายติ้งดมก่อนยายติ้งไม่รู้หรอก
ดูใบก็รู้ค่ะ
อ่ะเด็กๆรู้หรือยังผักอะไรคะ ดังๆขอบคุณแม่ครัวดังๆ
ขอบคุณค่ะ
ที่ทำอาหารให้กิน พูดสิที่ทำอาหารให้กิน อร่อยอร่อย มีผักทุกวัน พวกหนูชอบกินผัก ถามสิแม่ครัวทำอะไรกินวันนี้ แม่ครัว
วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เด็ก ทำอะไรคะ
ด้วย
เด็กๆชอบไหมคะ ไม่เพราะเลยพูดใหม่ อ่าเอาบายบายแม่ครัวก่อนเราจะไปแล้วเราเรากำลังมาเรามาเรียนรู้โรงเรียนของเรานะคะ จอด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  แตะไหล่แขนตึงอันนี้แม่ครัวนะคะ บายบายเอาแตะไหล่ลูกแตะไหล่ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณที่ทำอาหารอร่อยใช่ไหมลูก มามาก่อนไหลเราจะกลับห้องกันแล้วค่ะ จ๋า ก่อนไหลก่อนไหลก่อนไหล ต้นตะไคร้ค่ะต้นตะไคร้เอาก่อนไหลลูกก่อนไหล ก่อนไหลก่อนไหล เดี๋ยวจอดอ่ะมาต่อไหลมานี่มานี่ มาลูกมามามาเอามาต่อลูกมาต่อเร็ว มามามาต่อ อายะไปต่อหลังสุดเลยมามา อายะไปต่อหลังสุดเอาต่อไหลลูกต่อไหลต่อไหล ก่อไหลค่ะก่อไหลเร็ว ไปต่อไหลไปต่อหลังไปต่อหลังไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรต่อหลังเลย สุพรรณษาไปต่อหลังเลย สุพรรณษาไปต่อหลังสุด ไปต่อหลังค่ะไปต่อหลังไปต่อหลัง มาต่อหลังค่ะ ไปต่อหลังต่อหลัง
ไปไหน
อย่าเพิ่งเดิน